สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ขู่สุคน มื้อนี้ สิเอาผ้าครามไป ขายไปให้ลูกค้านะครับ ที่ บ้านป่ารักน้ำนะครับ เพิ่นสิซื้อไปฝากหมู่พวกเพิ่นอยู่ประเทศนอร์เวย์พี่น้อง นะครับมื้อนี้ผ้าครามโกอินเตอร์พี่น้อง นะครับ เอาบรรยากาศ ซื้อเอาบรรยากาศผ้าครามไปฝากลูกค้านะครับ มาให้พี่ให้น้องแล้วก็มื้อนี้ก็ได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน นะครับ เพื่อได้ค่าน้ำมูกน้ำมันรถพี่น้อง ตอนนี้สิเดินทางไปบ้านป่ารักน้ำเพื่อเอาผ้า ไปส่งลูกค้านะครับ ผ้าครามโกอินเตอร์พี่น้อง ว่าลูกค้าเพิ่นสิกลับประเทศนอร์เวย์พี่น้อง ได้ไปเบิ่ง บรรยากาศ ลูกค้ากับผู้ส่ง ผ้านำกันพี่น้อง ไปพี่น้อง
บ่ซื่อๆเด้เขาบ่มักบอกหยังดีมันอกโลก มันอกโลกคือกันกับอันนั้น แต่ว่าข่อยใส่ทางให้เหมือนน่ะใส่ดูกระโม อันนี้มันหัวเราคือใส่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นจังซี่นะอันนี้ก็สวยสี
ไอ้บ้านเจ้าของแม่มาทางก็ได้
โอ้ยเขาเลาะเมื่อวานนี่ก็เลาะ เมื่อวานนี่ก็เลาะ
เปรี้ยว
แล้วก็ตัวนี้ก็ต้องเฮ็ดขึ้นมา เฮ็ดตีนก็คล้ายๆกับตัว
ใช่นกลายนกลาย
แห้งขึ้นนะแต่ว่าได้นกนี่งาม
อันนี้เพิ่นบ่ทันได้หยิบแล้วตรงมันบ่นี่
จ้า ไปถามใส่แล้ว แต่ว่าอันผู้คนอยากเป็นผู้ว่าให้เพิ่นเป็น
โอ้ยันเงินเดือนเฮาหลายโพด
เจ้าเนาะ
สนอันนึงมันเป็นหน้าข้างแก้วมันใหญ่
แม่น
เอามางวดก่อนเป็นหน้าข้างแก้วอยู่คู่เบิ่งอยู่นั่นนะอยู่ อันนั้นเป็นหน้าข้างแก้ว
เรื่องศิลป์บ้านตรงทางไม่ได้เด่น
เจริญศิลป์
อัน เราอยู่หัวหินเราสิกลับ เอาไปกิน
เยอรมัน เยอรมัน
นี่ค่ะ
เบิ่งที่ตีนน่ะ ตีนน่ะ เท่ากันเบิด หมดอ่ะ
มันก็สวย
เธอนี่ไม่ใหญ่นี่
ลายสายฝนบ่แม่
หนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่ง ลวดลาย แล้วต้องไปสิมักเด้อพี่น้อง ครับ นี่ตัดเป็นผ้า ตัดเป็นเสื้อออกมาแล้วพี่น้อง เป็นเสื้อคอปกนะครับ ลายโตเอส แล้วพญานาค สะเก็ดธรรมนะครับ อยู่ในตัว อันนี้ข้างบนเป็นลายสะเก็ดธรรม ซึ่งเป็นลายประจำจังหวัดสกลนคร แล้วก็นี่คือลายพญานาคนะครับ ลายตะขอ นี่ผ้าครามเสื้อตัวแรกนะครับ เสื้อตัวแรกที่ผมตัด จะประมาณนี้พี่น้อง